ฝนในปีนี้เนี่ยค่ะดูเหมือนจะมาก แล้วก็เขื่อนภูมิพลสิริกิติ์เนี่ยน้ำมากจริงๆแนวโน้มที่พายุจะเข้ามาในช่วงต่อไปนี้จนหมดฤดูฝนเนี่ยเป็นไปได้ไหมคะว่าจะทำให้เขื่อนน้ำเต็มแล้วทำให้เกิดน้ำท่วมใหญ่ขึ้นได้
ครับ ก็มีความเป็นไปได้นะครับซึ่งมีการหารือกันนะครับว่ากรณี worst case นะครับจะเป็นอย่างไรนะฮะการไฟฟ้าฝ่ายผลิตเขาก็ยืนยันว่าสามารถบริหารจัดการได้นะจากพายุลูกที่จะถึงนี้นะ
อืม อืม ค่ะ
ลากาซาอันนี้อย่างไรก็ตามผมก็ได้ได้ได้ติงไปในเชิงว่า พายุลูกถัดมานะ
อืม
ไปเป็นบัวลอยหรือลูกจะยังไม่ตั้งชื่อเนี่ย
ค่ะ
มันจะเข้ามาตรงๆนะทีนี้มันจะเข้าตรงๆตรงนี้แหละจะทำให้ปริมาณน้ำเพิ่มขึ้นอย่างมีนัยสำคัญนะแม้ว่าลากาซาจะทำให้เพิ่มปริมาณน้ำตอนนี้เข้าใจว่า
อืม
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับจากตัวเลข
อืม
แปดสิบเก้า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
นะเกินสิริกิติ์เกินพลก็ แปดสิบเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
เพราะฉะนั้น ถ้าเกิดเหตุการณ์ในทีน้ำเต็มเนี่ยนะครับจะอั้นได้ขนาดไหน
อืม รากาซ่านี่น่าจะเพิ่มให้มากขนาดไหนสำหรับสิริกิติ์
ก็จะเพิ่มห้าร้อยล้านประมาณเขาประเมินว่าห้าร้อยล้านก็ความหมายก็คือว่าเต็มเอ่อเรียกว่าเต็ม
โอ้ ค่ะ
emergency spillway พอดีเพราะฉะนั้นเขาก็บอกว่าเขายังสามารถจะมี
ค่ะ
ช่องว่างในการระบายอยู่นะครับก็แน่นอนก็อย่างที่บอกเขาคิดแค่ลูกเดียวคือปัญหามันคือประชาชนเนี่ยท้ายน้ำเนี่ยปล่อยยี่สิบล้านเขาก็หนักแล้วตอนนี้
อืม ค่ะ
ในโอกาสที่มันเกิดขึ้นเมื่อปีสี่เก้านะเขาปล่อยสามสิบห้าล้าน
อืม
นะปีห้าสี่ปล่อยห้าสิบล้าน
ค่ะ
นะครับเขื่อนภูมิพลนี่ปีห้าสี่ปล่อยหนึ่งร้อยห้าสิบล้านเลย
โอ้โฮ
นะจะเห็นไหมฮะเพราะฉะนั้นมันก็เป็นประเด็นที่ต้องประเมินความเสี่ยงให้ได้
อืม
แล้วอย่าให้กระทบ
ค่ะ
นะครับอันนี้
แนวโน้มพายุหลังจากรากาซามาอีกกี่ลูกคะที่อาจจะมีผลกระทบกับบ้านเรา
ตอนนี้เข้าใจว่าแน่นอนคือสองลูก
อืม
นะเข้าใจว่ามีบัวลอยลูกหนึ่งแล้วก็อีกลูกหนึ่งกำลังจะตามมาในวันที่หนึ่งที่สองนี้นะที่จะเกิดขึ้นนะครับ
งั้นอีกสองลูกโอกาสน้ำเต็มเขื่อนทั้งคู่ที่เป็นเขื่อนใหญ่ของเราเนี่ยเป็นไปได้ไหมคะอาจารย์
อันนี้ต้องอันนี้ก็ต้องประเมินนะอย่างที่บอกว่าขณะนี้ประเมินแค่ลูกเดียวลากาซ่านะครับเพราะฉะนั้น
อืม
ความชัดเจนของทิศทาง
ค่ะ
นะไอ้สองลูกเนี่ยบัวลอยกับตัวที่จะเกิดใหม่เนี่ยต้องให้ชัดกันนี้
อืม
นะครับ
ทีนี้ตอนนี้เนี่ยจริงๆแล้วการระบายน้ำจากเขื่อนเจ้าพระยาเนี่ยค่ะ สองพันสองร้อย ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีเนี่ย แต่พอเรามาดูทางปลายน้ำเช่นที่อยุธยา ดิฉันเองเนี่ยเพิ่งไปมาที่อยุธยานะคะ ตรงวัดชัยวัฒนารามกั้นผนังขึ้นมาเนี่ย
ครับครับ ครับ
เอ๊ะ ทำไมดูน้ำสูงมาก ทั้งๆที่ปล่อยน้อยกว่าปีห้าสี่ตั้งเยอะ
ก็แน่นอนอย่างที่บอกว่า
อืม
น้ำน้อยกว่า แต่ระดับสูงกว่านะก็เพราะอย่างที่บอกข้างต้นว่าทุกคนบีบน้ำ
อืม ค่ะ
ทุกคนไม่เอาน้ำ
อืม
ทุกคนแย่งที่น้ำอยู่
ค่ะ
นี่เป็นเรื่องปกติเลยนะแล้วตรงนี้เป็นเรื่องยากด้วยที่จะประเมิน เพราะว่าการประเมินไม่ว่าจะหน่วยไหนก็ตามเนี่ยจะประเมินบนพื้นฐานว่า สภาพแวดล้อมยังเหมือนเดิมเดี๋ยวนี้ไม่ใช่แล้วนะเพราะฉะนั้นหลายคนในอยุธยานะหลายคนในในบริเวณท่าจีนนะครับ
อืม ค่ะ
โทรมาหาผมหมดเลยทำไมปีนี้น้ำมากทั้งๆที่ปล่อยน้ำมาน้อยเดียวนิดเดียวระดับมันสูงผมก็บอกว่าอธิบายด้วยอย่างเงี้ยว่าท่านไปทำอะไรไว้ในแม่น้ำท่าจีนไว้มากมายนะเพราะฉะนั้นน้ำก็ออกยากอีก
ค่ะ อืม ค่ะ
น้ำท่าจีนก็ตีบตันหมดเลยนะฮะเพราะฉะนั้นมันก็เป็นประเด็นไงว่า
ค่ะ
ต้องประเมินศักยภาพของแม่น้ำว่าสภาพปัจจุบันเนี้ย ตกลงมันรับได้เท่าไหร่กันแน่ยังไม่มีใครรู้เลยนะครับ
อืม โอ้โฮ เหรอคะ
ครับอันนี้ก็คือ
แล้วพายุจะมาอีก สอง ลูก แล้วจะ จะทำให้เกิดท่วมใหญ่ได้ไหมล่ะคะ ต้องเตรียมกันยังไง?
ก็ท่วมใหญ่ก็อย่างที่บอกก็ไม่ถึงห้าสี่ไง นะไม่มีทางถึงห้าสี่เพราะว่าเพราะว่าน้ำไปขนาดถึงห้าสี่เนี่ยมันต้องขนาดนี้มันน้อยกว่าครึ่งหนึ่ง
อืม อืม
นะครับแต่กันยาเนี่ยมันจะสูง
อืม
นะครับกันยาจะสูงเนี่ยเดือนทั้งเดือนเนี่ยฝนมันตกหนัก
อืม
นะครับก็รอลุ้นว่าพายุสองลูกเนี่ยมันจะขนาดไหนนะครับแต่ตุลาจะแผ่ว
อืม
นะตุลาภาคกลางจะแผ่วไปเลย
ค่ะ
นะครับ
งั้นสุดท้ายค่ะ
นะ
จากนี้คนไทย ประเทศไทยในพื้นที่เสี่ยงภัยต่าง ๆ ต้องเตรียมตัวยังไงคะอาจารย์?
ก็หนึ่งก็คือว่าผมคิดว่าเอาในระดับนโยบายก่อนเราให้ความสำคัญนโยบายนโยบายก็ต้อง ต้องต้องอย่างอย่างที่เราให้ความสำคัญนะสิบปีที่ผ่านมาเนี่ยแทบไม่ได้ทำอะไรเลยเนี่ยนั่นคือประเด็นนะว่าคนที่อยู่น้ำท่วมก็ท่วมอย่างนั้นแหละแล้วก็เรียกร้อง ชดเชยเรียกร้องชดเชยเพราะฉะนั้นปีละห้าหมื่นล้าน สิบปีห้าแสนล้านเราเอาเงินมาจากไหน อนาคตข้างหน้าจะจ่ายอีกเหรอเนี่ยเพราะฉะนั้นเอาเงินห้าแสนล้านเนี่ยคุณมาสร้างระบบให้ดีเอาคนที่อยู่ในพื้นที่ที่ท่วมซ้ำซาก ท่วมแบบสาหัส ท่วมแบบประกอบอาชีพไม่ได้คุณย้ายเขาไปอยู่ในที่เหมาะสมได้ไหมนะหลังจากนั้นแล้ว จัดรูปที่ดินบริเวณแถวนั้นหน้าแล้งคุณก็มาทำประโยชน์สนามฟุตบอลสนามกีฬาสวนสาธารณะ หรือแม้แต่ปลูกผัก ให้เขาทำไปนะแต่หน้าน้ำแล้วนี่แหละคือที่เก็บน้ำ
อืม อืม
เนี่ยมันต้องจัดรูปที่ดินอย่างนี้เหมือนกับญี่ปุ่นเขาทำ
ค่ะ
นะครับเขาทำไมเขาทำได้ทำไมเราไม่เริ่มสักทีหนึ่งนะครับ
ทิ้งท้ายนิดเดียวค่ะอาจารย์สรุปแล้วปีนี้ท่วมแต่ไม่เท่า
ครับ
ห้าสี่ แต่จะท่วมขนาดไหนคะอาจารย์?
ครับ จะท่วมถ้าเท่าปีหกห้าอย่างมากที่สุดเท่าปีหกห้า